สวัสดีครับพี่พิสุทธิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณเฉลิมชัยครับ
ครับเอาถามตรงๆตรงๆแหละนะฮะ ภาพของกสทช.ประชุมกันเมื่อวานแล้วก็บอกว่ายังไม่จบอะนะฮะก็ขอเพิ่มเติมอีก6ประเด็นนั่นมันหมายความว่าอย่างไรฮะในมุมของพี่พิสุทธิ์ฮะ
ในมุมของเราเนี่ยก็คือ การสั่งให้ศึกษาเพิ่มเติม ก็คือการโยนลูก กลับไปที่สำนักงาน นะครับ เพื่อให้สำนักงานเนี่ยกลับไปทำงานมาเพิ่ม นะครับดังนั้นเนี่ยประเด็นคือที่ว่า วันที่10สิงหาเนี่ยสำนักงานจะทำเสร็จไหม ข้อนี้ นะครับ ถ้าทำไม่เสร็จ สมมติสำนักงานกลับมาบอกว่า6ข้อนี้ทำเสร็จไป3ข้อ อีก3ข้อยังทำไม่เสร็จนะครับคณะกรรมการกสทช.จะตัดสินยังไง นะครับซึ่งอันนี้เราก็ต้องมาเดาใจท่านกันนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมเดาใจท่านว่า คณะกรรมการกสทช.เนี่ยก็จะบอกว่า และอีกเมื่อไหร่จะเสร็จ นะครับสำนักงานก็ตอบว่าอีก1สัปดาห์2สัปดาห์3สัปดาห์จะเสร็จ นะครับก็คงต้องเดินไปตามโรดแมพแบบนั้นแล้วก็ค่อยไปตัดสินกันอีกทีหลังจากที่ได้ข้อมูลทุกอย่าง นะครับขึ้นมาวางบนโต๊ะแล้วนะครับ คำพูดข้อมูลที่ เหมือนกับ สิ่งที่กสทช.ไปให้ศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยจริงๆผมว่า ถ้าตีความดูเหมือนว่ากสทช.เนี่ย ไม่ต้องตีความแบบก็คือมันก็เป็นธรรมชาติแล้วกสทช.ก็ต้องหาทางลง นะครับให้ตัวเองปลอดภัย นะครับถ้าเราอยู่ในอำนาจเนี่ยมันก็มี ความรับผิดชอบนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงเงินทองใช่ไหมครับไอ้ความรับผิดชอบเนี่ยก็ต้องก็เป็นอะไรที่เป็นภาระผูกพันเหมือนกันก็ต้องเข้าใจ ใจเข้าใจเรานะครับนั่นคือสิ่งที่ผมเชื่อว่าก็ต้องหาทางลงแล้วก็ถ้าดูในสิ่งที่ทางกสทช.ไปให้กับสำนักงานศึกษาเนี่ย ดูเหมือนว่านะครับมีแนวโน้มว่าจะอนุมัติแบบมีเงื่อนไขมากกว่าจะไม่อนุมัติ เพราะถ้าไม่อนุมัติก็คงไม่อนุมัติเลย ไม่ต้องศึกษาหรอก
ครับ
หรืออาจจะมองอีกมุมนึงว่าก็ศึกษามาแล้วถ้ามัน ไปเพิ่มการแข่งขันไม่ได้คุ้มครองผู้บริโภคไม่ได้ก็เลยไม่อนุมัติก็แล้วแต่จะตีความนะครับเพียงแต่ว่าสรุปประเด็นนี้ก่อนเดี๋ยวจะยืดยาวต่อไปก็คือ วันที่10สิงหาเนี่ย ผมส่วนตัวนะครับเราเชื่อว่ามีโอกาสที่จะเลื่อน
<laughs> ครับ
นะมีโอกาสที่จะเลื่อนด้วยเหตุผลไม่ใช่ความผิดของกสทช.นะเป็นความผิดของสำนักงาน ทำไม่ทันนี่ นะครับ
ครับ
ก็ อาจจะเลื่อนไปอีก1สัปดาห์2สัปดาห์3สัปดาห์อันนี้สุดแล้วแต่นะครับก็ขึ้นอยู่กับสำนักงานนะครับ ก็ดังนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะเลื่อนนะครับสิ่งที่แปลกใจนะครับก็คือ หุ้นลงน้อยไปหน่อย นะครับ หุ้นไม่ได้ตอบสนองในทางลบทั้งที่ไม่ได้มีแค่ข่าวเรื่อง ที่ประชุมของกสทช.อย่างเดียวนะครับมีทั้งผู้บริหาร AIS ออกมามีทั้ง ตัวสภาคุ้มครองผู้บริโภคออกมามีทั้งคณะก้าวไกลออกมาโอ้โหทำกันเยอะแยะไปหมดเลย
อืม
นะครับหุ้นตลาดไม่สนใจเลย ครับตลาดเชื่อมั่นว่ายังเชื่อมั่นอยู่ในระดับที่สูงอยู่ว่าการควบรวมนี้เนี่ยจะเดินหน้าต่อไปได้ครับผม
นะครับโอเคและในมุมของพี่ล่ะเอาแบบชัดเจนนะฮะตอนนี้เนี่ยให้สักกี่เปอร์เซ็นต์สำหรับการควบรวม ระหว่าง True กับ DTAC
ครับเราน่าจะเป็นโบรกเกอร์ที่ให้ความเชื่อมั่นสูงสุดนะครับในตลาดนะครับในเรื่องของการควบรวมซึ่งอันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะบางท่านให้60 70 80 90นะครับเราให้100นะครับ
อืม
เราเชื่อว่าการควบรวมจะเกิดขึ้นนะครับการควบรวมจะล่าช้าออกไปนะครับจากกำหนดการเดิมในเดือนกันยาไปเป็นเดือนธันวา
โอ้
นะครับ แล้วก็กสช.จะมีการออกมาตรการเยียวยาเพื่อจะมาให้หลักประกันกับผู้บริโภคนะครับแต่การเยียวยาดังกล่าวเนี่ยก็ไม่ได้โหดร้ายเกินไปนะครับจนทำให้ ผู้ประกอบการเนี่ย ไม่สามารถที่จะทำกำไรได้นะครับ
อืม
เรามองว่ามันเป็นทางสองแพร่งนะครับในการกำกับดูแลนะครับ เรามี4ประเด็นนะครับแต่ผมจะพูดเร็วๆนะผมไม่พูดรายละเอียดนะครับก็คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าตลาดเนี้ย มันเป็นตลาดโทรคมนาคมโดยเฉพาะยิ่งตลาดโทรศัพท์เคลื่อนที่เนี่ยเป็นตลาดที่มีผู้เล่นน้อยรายโดยธรรมชาติ นะครับ ตลาดนี้เข้าสู่วัฏจักรของธุรกิจที่อิ่มตัวอย่างสมบูรณ์คือไม่มี growth ไม่มีการเติบโตแล้ว นะครับ กฎหมายที่เรามีอยู่ไม่เอื้อ ให้รายใหม่เข้าตลาด
อืม
และไม่ได้เป็นเพราะผู้ประกอบการนะครับเป็นเพราะกฎหมายไม่ให้ต่างชาติเข้ามานะครับ การจัดสรรคลื่นเป็นแบบการประมูล แต่เนี่ยมันต้องมีทุนใหญ่และมีต้นทุนแล้วมีต้นทุนเยอะแล้วต้องโอ้โหมีทั้งคนไทยมีทั้งต่างประเทศอะไรมันยากมันไม่เอื้ออำนวยนะครับแล้วก็ถ้ามันเป็นธุรกิจที่ทำแล้วดีเนี่ย เขาจะรวมกันไหม
<laughs> ครับ
ทุกคนทำแล้วกำไรอู้ฟู่โอ้โหรวยร่ำรวยเละเนี่ยเขาไม่รวมกันหรอกนะครับหรือถ้าเขาขายคนอื่นได้เนี่ยมีคนอยากจะมาซื้อให้ valuation แพงๆเนี่ย เขาจะรวมไหม ก็คือมันไม่มีคนซื้อ
อืม อืม
หรือจะมีคนซื้อก็จะซื้อถูก นะครับเพราะมันมีข้อจำกัดอะไรเยอะแยะนะครับนั่นคือสิ่งที่ผมว่า
ครับ
ทุกภาคส่วนต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนเข้าใจตรงกันไม่ใช่ไปคิดว่าโอ้โหธุรกิจนี้ดีมากทำแล้วรวยมหาศาลกำไร 3-4 หมื่นล้าน มันบริษัทที่มันกำไร 3-4 หมื่นล้านเนี่ยมันมีบริษัทเดียว อีกบริษัทอีกที่เหลือเนี่ยมัน
ครับ
break even บริษัทหนึ่งอีกบริษัทหนึ่งมันขาดทุนมา20ปีอ่ะ
อืม
นะครับถ้าไม่รวยจริงอ่ะก็ไม่ทำไม่ได้หรอกนะครับคำว่าทางสองแพร่งของผมเนี่ยแพร่งที่หนึ่งคืออะไร แพร่งที่หนึ่งก็คือกสทช.เนี่ยจะอยากให้ได้ตลาด ที่กระจุกตัว และมีผู้เล่นรายใหญ่2ราย ที่แข็งแรงพอๆกัน หรือแพร่งที่2กสทช.อยากให้มีตลาดกระจุกตัวแบบน้อยกว่า มีผู้เล่น 3-4 ราย แต่มีรายเดียวที่แข็งแรงสุดๆแล้วอีก
อืม
2-3 รายเนี่ยอ่อนแอสุดๆแต่ผมว่านั่นคือโจทย์มากกว่าที่กสทช.อยากให้เลือกอาจจะต้องเลือกนะครับถามว่ามันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผู้บริโภคหรือไม่คำตอบคือไม่
อืม ครับ
แต่ที่มันเปิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นก็เพราะว่าไอ้4ปัจจัยแรกที่ผมเรียนนำเสนอมาก่อนหน้านั้นแล้วเนี่ย โจทย์วันนี้เหมือนเราทำข้อสอบอะ ต่อให้เราไม่รู้คำตอบแต่เราสามารถตัด choice ได้
อืม
เลือก คำตอบที่ดีแย่น้อยที่สุด
ครับ
ผมว่านั่นคือ เงื่อนไข นะครับในการตัดสินใจในครั้งนี้ครับผม
ครับผมทีนี้เนี่ยผมก็ต้องถามขึ้นมาจริงๆเมื่อกี้พี่พิสุทธิ์ตอบเรียบร้อยแล้วแหละผมก็อยากจะรู้ว่าแอดวานซ์คือจริงๆแล้วถ้าถามว่าเสียมารยาทไหมกับการออกมาขนาดนี้ก็ถือว่าเสียมารยาทมากๆแหละนะฮะที่เขาออกมาขนาดนี้แต่พี่พิสุทธิ์ก็ตอบคำถามเมื่อกี้แล้วว่าก็ถ้าไม่งั้นเขาก็จะกลายเป็นเจอคู่แข่งสองรายที่แข็งแกร่งคู่แข่งที่แข็งแกร่งแต่ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดว่าเขาไม่ออกมาขวางถ้าเขา ไม่อนุมัติเขาก็ยังแข็งแกร่งอยู่คนเดียวนะฮะแต่ทีนี้ผมต้องถามพี่พิสุทธิ์อย่างนี้ว่าเท่าที่ฟังกสทช.นะครับแล้วก็การแข่งขันของ Advance แล้วเนี่ยกสทช.ดูเหมือนว่าจะมีเงื่อนไขพอสมควรเมื่อกี้พี่พิสุทธิ์ก็พูดออกมาแล้วนะฮะทีนี้เนี่ยในการควบรวมกัน scenario ที่พี่เคยทำไว้ก่อนหน้านั้นนะครับว่าเอ้ยพอรวมกันเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะส่งผลดี แต่พอมีเงื่อนไขที่มันเพิ่มเติมขึ้นมามันจะส่งผลดีเหมือนที่พี่ทำไว้ก่อนหน้านั้นไหมฮะ
ได้ครับ ผมขอพูดอีกนิดนึงเรื่องของ ความมั่นใจนะครับผมว่าสุดท้ายเนี่ยเราต้องเชื่อใจ สังคมนะพวกเราต้องเชื่อใจความสามารถของกสทช.นะครับ ทั้งแล้วก็ภาคการเมืองด้วย รวมถึงภาคสังคมด้วย นะครับหน่วยงานพวกนี้จะเป็นหน่วยงานที่ต้องทำหน้าที่เพื่อรักษาผลประโยชน์ของผู้บริโภค นะครับในการรักษาสภาพของการแข่งขันนะครับไม่ให้ผู้ประกอบการ2รายใหญ่เนี่ยมาเอาเปรียบ นะครับผมว่าตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับก็คือถ้ากลัวเรื่องของการขึ้นราคาเห็นมีตัวเลข 20% 30% ตัวเราต้องจ่ายค่าบริการขึ้น40 บาท 50 บาทเนี่ยถามว่าวิธีการมันมีวิธีการจัดการเรื่องนี้ไหมมันมี นะมันไม่ได้ยากด้วยนะครับเอาง่ายๆก็คือกสช.ประกาศเลยว่า โปรโมชั่นที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยห้ามเลิก
เออเออที่ดี
ไปอีก 5 ปี คุณจะออกโปรโมชั่นใหม่ได้ไม่เป็นไรแต่โปรโมชั่นเก่าห้ามเลิก
อืม
นะถามว่าผู้ประกอบการโอเคไหมผมว่าผู้ประกอบการโอเคนะ
ครับ
เพราะสิ่งที่เขาจะได้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการลดต้นทุน การเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน นะครับในการงบใช้จ่ายลงทุนซึ่งก็ตอบคำถามคุณเฉลิมชัยนะครับว่า เวลาเราประเมินมูลค่าเพิ่ม ของการควบรวมตลาดเนี่ยเราประเมินเราแบ่งออกเป็น4ก้อน เราไม่ได้แบบเราพูดตาใส่ยัดเข้าไปนะครับเราแบ่งออกเป็นมูลค่าเพิ่มจากเรื่องของรายได้ก็คือการแข่งขันมันจะลดลง มูลค่าเพิ่มจากเรื่องการประหยัดต้นทุนก็คือการเอาสองบริษัทมารวมกันแล้วต้นทุนลดลง มูลค่าเพิ่มจากการลดงบจ่ายลงทุน แล้วอันสุดท้ายนะครับก็คือมูลค่าเพิ่ม จากมูลค่า จาก valuation ที่นักลงทุนจะให้เพิ่ม
อืม
หมายความว่าอย่าง
ให้ PE เพิ่ม
สุดท้ายหมายความว่าอะไร อย่างเช่น PE ปัจจุบันอยู่15เท่า
กับ
แต่มันแข่งขันกันเยอะนะ กำไรโต 3% 5% แต่ถ้าการแข่งขันมันลดลงกำไรโตจาก 3% 5% กลายเป็นโต 8% ถึง 10% PE มันจะอยู่15เท่าไหม
ไม่
ก็ไม่น่านะใช่ไหมมันก็น่าจะเพิ่ม
ครับ
PE ขึ้นนั่นคือการ re-rate multiple บวกกับกำไรที่มันจะเพิ่มขึ้นด้วยมันจะได้2เด้ง
อืมครับ
ถูกไหมครับนั่นคือประเด็นที่3มูลค่าที่เราหามาได้เนี่ยก็คือตลาดเนี้ย กรณีเนี้ยในตลาดมือถือเนี่ยถ้ารวมกันได้เนี่ย มูลค่าของธุรกิจจะเพิ่มขึ้น 280,000 ล้าน
อืม
นะอันนี้จากทั้งสองเจ้านะครับ 280,000 ล้านเนี่ย แบ่งเป็นเอา3ก้อนใหญ่ๆก้อนที่1คือรายได้ 280,000 ล้านเนี่ยเป็นรายได้ไปแล้ว1ใน 3อันนี้คิดอัตราคิดลดกลับมาปัจจุบันนะครับ
อืม
เป็นค่าใช้จ่ายบวกกับงบจ่ายลงทุนเนี่ย1ใน4
อืม25%ครับ
แล้วที่เหลือเนี่ยก็คือเรื่องของ multiple re-rating อีก 40% ดังนั้นถ้าเราบอกว่าเฮ้ยรายได้มันจะไม่มาเพราะว่ากสช.จะเข้ม
อืม
คุณจะไม่สามารถลดการแข่งขันได้ต้องแข่งขันกันหนักเหมือนเดิมกสช.มีประสิทธิภาพมาก มูลค่าเพิ่มตัวนี้ก็จะหายไป1ใน3แต่ก็ยังเหลืออีก2ใน3
อืม
นะครับที่จะทำให้หุ้นเนี่ยวิ่งขึ้นต่อ นะครับตอบประมาณนี้ครับ
ครับผมอ่ะชัดเจนนะฮะเอาทีนี้ไปดูภาพกันสุดท้ายแล้วผมก็ต้องถามพี่พิสุทธิ์อย่างนี้แหละคือมันอยู่ในช่วงของหัวเลี้ยวหัวต่อจริงๆเราก็ไม่รู้ว่า10 สิงหาคมนี้ตกลงว่าจะประกาศออกมาหรือว่าจะเลื่อนหรือจะยังไงนะฮะแล้วตอนนี้วางกลยุทธ์ยังไงดีครับพี่พิสุทธิ์ครับ
นะครับ ก็ เนื่องจากกสิกรไทยเนี่ยเรามองว่า2ดีลนี้ยังจะเกิด นะครับดังนั้นเนี่ยด้วยสมมติฐานดังกล่าวเราแนะนำให้นักลงทุนเนี่ยยังเพิ่มน้ำหนักอยู่
อืม
นะครับโดยที่มองถือยาวไปถึงหลังควบรวมเสร็จ นะครับ คือถามว่าตรงนั้นเนี่ยเรารอปัจจัยอะไร เรารอการประกาศมูลค่าเพิ่มจากการควบรวม ซึ่งวันนี้ยังไม่มีตัวเลขนี้ออกมาจากทางบริษัท นะครับตอนนี้ตัวเลขที่เราใช้ยึดโยงเนี่ยคือแค่ราคาเสนอซื้อ 47.76 สำหรับ DTAC 5.09 สำหรับ True นะครับแต่มันยังมีตัวเลขอีกตัวหนึ่งซึ่งยังไม่เปิดเผยออกมาก็คือถ้ารวมกันแล้วเนี่ยมูลค่าเพิ่มมันเป็นเท่าไหร่ ซึ่งเราเชื่อว่าหลังจากที่กสทช.อนุมัติหลังจากที่ทำแลกหุ้นอะไรเสร็จเนี่ยทางบริษัทใหม่เนี่ยจะต้องโรดโชว์ไปเจอนักลงทุน ตัวเลขตัวนี้จะถูกออกมาถ้าตัวเลขตัวนี้เนี่ยมันออกมาตื่นเต้นมาก นะครับหุ้นก็จะขึ้นเยอะ นะครับอันนี้คือนั่นคือสิ่งที่เราเชื่อว่าจะเกิดนะครับ
อืม
แต่ถ้าเราผิด หมายความว่ากสทช.ไม่อนุมัติ นะครับดีลไม่เกิดนะครับเราจะแนะนำให้หลีกเลี่ยง การลงทุนในกลุ่มสื่อสารไปก่อน ครับ
อืม
เราไม่เชื่อว่า เราไม่แนะนำให้สวิตช์จาก DTAC กับ True ไป Advance กับ InTouch นะครับ
อ้าวครับ
เราไม่แนะนำแบบนั้นนะครับเพราะเราเชื่อว่าตลาดถ้ามันรวมไม่สำเร็จเนี่ย ทุกคนจะแย่ไปหมดเหตุผลก็คือถ้าวันนี้เราดูเรื่องของการแข่งขันเนี่ยดูเรื่องความสามารถในการเพิ่มรายได้เนี่ยประเทศเราเนี่ยแย่มากนะครับในธุรกิจโทรคมนาคม รายได้ไตรมาส 2เนี่ย จากไตรมาส 1เนี่ยโตแบบ 0 ถึง 1% นะ
อืม ครับ
เราลองไปดูต่างประเทศเนี่ยมาเลเซียอินโดนีเซียที่เขาประกาศงบออกมาเนี่ยโตกัน 6-7% นะครับจากไตรมาสก่อน
อืม
เหตุผลที่เราโตน้อยกว่าเพราะมันเราแข่งกันเยอะ
ครับ
เราแข่งกันเยอะมากแข่งกันเยอะจนไม่มีความสามารถในการสร้างรายได้กลับมาครับดังนั้นเนี่ยเราจะแนะนำให้ออกจากกลุ่มสื่อสารทั้งหมดนะถ้าเราผิด
อืม
นะครับในขณะเดียวกันกว่าจะรู้ว่ามันจะไม่เกิดเนี่ยก็ผมว่าอีก 2-4 สัปดาห์ นะครับดังนั้นจากช่วงตรงนี้เนี่ย ราคาหุ้น DTAC กับ True ก็น่าจะผันผวนเดี๋ยวมีข่าวดีเดี๋ยวมีข่าวร้ายเดี๋ยวมีข่าวดีเดี๋ยวมีข่าวร้าย น่าจะเป็นจังหวะที่ดีเป็นโอกาสที่ดีสำหรับนักเก็งกำไร
อืมครับ
นะครับประมาณนี้ครับ
อ่ะ ชัดเจนฮะก็คือว่าถ้าจะลุยก็ลุยได้นะฮะ tender รออยู่แต่พี่พิสุทธิ์บอกว่าไม่ต้องรีบนะฮะถ้าจะลุยลุยได้แล้วก็ไปรอนู่นเลยควบรวมแล้วมันจะมีมูลค่าเพิ่มมากกว่าจะได้เปอร์เซ็นต์กำไรมากกว่านะฮะแต่ถ้าเกิดว่าพลาดจากที่คิดไว้ซึ่งคิดไว้100%นะที่จะควบรวมไม่ได้นั่นก็คือว่าโบกมือเลยล่ำลาเลยกลุ่มสื่อสารนะฮะก็ประมาณนี้นะครับขอบพระคุณมากครับพี่พิสุทธิ์ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ